พามาดูอะไรกันครับ นี่ครับ บนห้องโดยสารของ lovol P4110 Premium ครับ โอ้โห มีเบาะเสริมด้านข้างด้วยครับ เอาผู้สาวมานั่งด้วยนี่แจ๋วเลยนะครับ เนี่ยครับ <laughs> แจ๋วเลยครับ เอ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาดูอะไรกันครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ไป นิ่มๆครับ เกียร์ไฮ 1ครับ ไฮ 1เอ้าแล้วจะถอยหลังทำยังไงครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมือนกันครับ ดูนะครับ นิ่มๆครับ ไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ นิ่มนวลครับ เดินหน้าครับ เดี๋ยวให้ดูอะไรครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ 1ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะไม่เหยียบคลัตช์ให้ดูครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นคลัตช์เหมือนกัน ใส่เกียร์ 2โอ้ ไม่นิ่มเท่าไหร่ครับ เพราะไม่ได้แตะคันเร่งครับ ดูครับเกียร์ 2 ไฮจะขึ้นเนินนี้ได้ไหมเอ่ย ไปดูกันสินะครับ เลี้ยวมาเบาๆ ไม่ได้แตะคันเร่งครับ โอ้มันจะขึ้นไหวไหมเนี่ย เกียร์ 2 ไฮนะครับ ดูครับมาลุ้นกันครับ ไหวไหมเนี่ย โอ้ ขึ้นได้สบายครับ โอ้ให้ตายสิเมื่อกี้ก็ลุ้นครับว่ามันจะขึ้นได้ไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวแตะคันเร่งหน่อยนึงแล้วก็ใส่เกียร์ 3ครับ ไม่เหยียบคลัตช์เลยครับ ไม่เหยียบคลัตช์เลยเอาถ้าจะจอดทำยังไง ยกขึ้นมาเกียร์ว่างก็ได้เอาแต่เบรกสักหน่อยครับ เดี๋ยวพุ่งไปนู่นเลยครับผม